เหยื่อใหญ่ไป วัดใหญ่นะ โอ้โอ้
Ku ingin bagai mutiara terjaga di dasar samudra, cantik sekilau mentari, cantik sewarna pelangi.
ปลานิล ตะกร้อหรือว่า โอ้ ผม
You see,
เอาละ
I'm a queen, I have a beauty that nobody seen.
ปลาขาวครับ
Luckily precious I have been.
มาแล้ว
You see, behind my veil I'm a queen. I have a body that nobody.
สวัสดีครับนะวันนี้มาพบกับผม I am Memory Sek Fishing เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมได้มาหมาย แถวปทุมนะครับ ทำที่นานาเขาบอกมานะครับ ว่าลองมาดูครับ ตอนแรกผมว่าจะเอารถใหญ่มาครับผม ตอนแรกผมว่าจะ <coughs> นึกว่าจะใกล้ๆครับ ผมก็เลยเอามอไซค์มาครับ
พี่เขาบอกว่า พี่เขาบอกว่าไม่แค่20 โลเองรถมอเตอร์ไซค์ไปก็ได้ครับ บอกเลยคำเดียวเลยว่าขี่มอเตอร์ไซค์มาจากนนทบุรี
<laughs>
มาปทุมนี่นะ ตุชา
ไอพี่ก็นึกว่าใกล้ๆไงครับ เอาไว้
คนขับนี่แบบ แหมเมื่อไหร่จะถึงวะ
ชมกันต่อนะครับนะ เดี๋ยวเราจะลงเบ็ดกันนะครับ เราเพิ่งมาถึงนะครับ ครับ แล้วก็มอไซค์เจ้านัดมาครับ อันนี้ครับสวยๆเลยครับผม ชมบรรยากาศนะครับ รอบๆข้างครับ ก็สวัสดีนะที่ติดตามใหม่และติดตามเก่าเลยนะครับ ที่ขอบคุณที่แนะนำหมายมาครับ แต่ไม่รู้จะมีตัวปลาหรือเปล่านะครับ เราค่อนข้างเดินทางมาไกลนะครับ โอเคครับ ไปรอชมกันต่อนะครับ นะครับนะ วันนี้เราได้ลงเบ็ดไปเป็นที่เรียบร้อยครับ วันนี้เราเอาหน้าดินมา4คันนะครับ แล้วก็หลิว1คันนะครับ หลิวเราจะนั่งเล่นทางตรงนี้นะครับ ไปชมกันเลยครับว่า ปลาจะเข้าหรือเปล่านะครับ วันนี้นู่นครับ เต็มเลยครับ นาๆหลายๆท่านครับ มาตกครับ ก็มีหลายช่องเหมือนกันครับ มาตกตรงนี้ ก็ ชมกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงครับผม ไม้ก็ค่อนข้างสวยเลยครับ เรือชาวบ้านเขานะครับ ชมกันเลยครับ
I have a body that nobody seen. The luckiest princess I have been. Indahku hanyalah miliknya.
ไม่ตะกร้อใหม่
อยู่นั่นแหละปั้นได้เลย
ไม่ใช่ตะกร้อใหม่
ใช้หรือเขียดที่หมา
มึงเอาไปเคลียร์ขี้หมา
หรือว่าถ้าไฟเหลวไปโดนขี้หมาขึ้นมายุ่งเลย
หมาเลยเฮียกินเอากินเอาเลย เหยื่อมใหญ่ไปป่ะ
ไม่เฮียมันสูงขึ้นสูง
ไม่ ถ้ามันหนักไปก็เอาตะกั่วออก นิดนึง
ดูคันเบ็ด รอบนี้ไม่เหมือนตกแถวนู้นนะ แถวเสก พุ่งนี่พุ่งลงน้ำไปเลยนะ
ครับ ปกติมาตกกันแค่2คนนะครับ แต่ตอนนี้เรารู้สึกหลอนนะครับเพราะ โอ้ดูเขาได้ฝั่งโน้นครับตัวใหญ่เลยครับผม
ใหญ่ปะ
ใหญ่ๆ ก็ช่วงนี้ก็รู้สึกหลอนครับเพราะว่ากระดิ่งมันมีหลายเจ้าเหลือเกินครับ มันดังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง <laughs> เราก็ไม่รู้ว่าของเราหรือของเขานะครับ ลองขึ้นมาใส่เหยื่อแล้วก็ลองเอาขึ้นอีกดิเพื่อมัน ปลาเล็กมันต่อเนี่ยนะตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ ยังไม่มีปฏิกิริยาเลยนะครับผม แล้วครับนะเราเปลี่ยนไม้2กันแล้วครับผม ลงเหยื่อไปครั้งที่2นะครับครั้งแรกเหยื่อยังผ่านอยู่ครับ ยังเหนียวอยู่ครับ รอชมกันต่อนะครับนะว่า ผลงานจะเป็นยังไงครับ
2 hours later.
เอาละครับนะเราได้ย้ายมาหมายใหม่นะครับตรง หมายใกล้ๆตรงนี้นี่เองครับ มีนานาตกกันเป็นแถวเลยครับผม หมายข้างทางนี่นะครับ ไม่ได้อยู่ในเขต ห้ามตกปลานะครับ เรารับชมกันต่อนะครับว่าปลาจะเข้าหรือเปล่านะครับวันนี้ เราลงเบ็ดไปแล้วเรียบร้อยนะครับก็มีน้าๆหลายๆท่านเข้ามาตกเหมือนกันครับ ไม่ได้ต่างจากหมายเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้เขาก็ตีเหยื่อปลอมปลาชะโดไปนะครับ ไซส์น่าประมาณ 5-6 โลได้อยู่นะครับ นะคนนั้นนะครับ ไปชมกันต่อนะครับว่าปลาจะเข้าเบ็ดเราหรือเปล่านะครับ เมื่อกี้ก็มีอาการเข้ามาทักทายนิดหน่อยนะครับ ไปชมกันเลยครับกันต่อนะครับนะว่าเราจะได้ปลากันหรือเปล่านะ ชมกันเลยครับ แต่บ้านผมเขายิงปลานิลกัน
ที่นี่เขาก็ยิงเนี่ยเมื่อปีที่แล้วอ่ะตุลาพฤศจิกาธันวามกราเนี่ยเขายิงซื้ออะไรเป็นตันเป็นเนี่ย
แต่ปีนี้ปลาเงียบทุกที่เลย
นะ
ปีนี้ปลาเงียบทุกที่เลย อ๋อเหยื่อก้อน ทุน
ไปเป็นตัน ยิงทุกวันอะวันละเป็น100 โลอ่ะ
โอ้โห
ทุ่นพี่เอาไปไว้ไหนอะ
ปลานิลเหรอครับ
ยิงปลาทีเป็น
ปลานิล
50 คน
ปลานิลเหรอครับ
เออ แล้วมันเหลือให้เราตกได้ไงอ่ะ ใหญ่มันกินไปหมดแล้วอ่ะ เราตกทั้งวันจะได้สักสองตัวสามตัวมันยิงแป๊บเดียวเป็น10 โล
ห้อยเป็นพวงเลยอะ
ว่าเป็นพวง
นัดถือกล้อง นัดกล้องมา นะครับผม วัดใจแล้ว โอ้โอ้ โอ้ อะไร ดูอะไรครับปลาอะไร
ได้เลยได้เลย
มารับมารับ
ไป
ปลาอะไรครับ
ประเด็น
ปลานิล ตะกร้อหรือว่า
แล้วก็ แล้วตากหน่อยปะนิน
อ๋อเดี๋ยวมีคนตัก โอ้โหตัวใหญ่มาก โอ้ ตัวสวยเลยครับ มาครับ
เอ้ยมือ โอ้ยโอ้ย
นี่ครับตัวสวยเลยครับผม นะเขาได้ เราไปดูของเราก่อน
โอ้นั่งทั้งวันไม่เพิ่งจะกิน
โอ้โห นี่ครับปลาของน้าเขาเบ็ดเขา14 คันนะครับ อยู่คลองเปรมนะครับใครสนใจมาได้เลยนะครับมาแต่ต้องมาแต่เช้านะครับ ไม่มีที่ลงนะครับผม น้าเขาเป็นเซียนแถวนี้แล้วครับผม <laughs> ไปนั่งที่เดิม อันนี้ไม่ถึงกับเน่านะ
มาได้
ปลากายด้วย ปลามันระวังตัว ต้องใช้แบบตีแล้วกระทุ่นลอยใช่ปะ ถ้าแบบ
ระวังสองคัน
ถ้าเป็นคลองบางเลนนะเราไปตอนนี้เช้าๆนะ เรียบร้อยตอนนี้เต็มครึ่งกระชังแล้วมั้ง อะไรนะครับ ปลาขาวครับ
มาแล้วครับ อย่างน้อยเราก็ อย่างที่บอกครับ มาเป็นแรงกำลังใจให้เรานั่งต่อไป ให้เราสู้ต่อไปครับนั่งรอความหวังต่อไปไป สวยแล้วหนึ่งตัวแล้วครับ
ตรงไหนนะครับ ข้างใน มันมีคนตกเยอะเกินอ่ะ ก็ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับนะผมก็จะทำการปิดคลิปแค่เพียงเท่านี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะนะครับที่รับชมช่องเล็กๆของผมตลอดมาและเป็นกำลังใจให้ผมตลอดมานะครับ ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดแชร์กันด้วยนะครับ ปลาที่ได้วันนี้ผมก็จะ เอาให้ น้าเขานะครับหนึ่งตัวนะเป็นปลาตะเพียนนะครับ เดี๋ยว ไปทำการเดินทางกลับบ้านนะครับเพราะเราเดินทางมาไกล
I have a beauty that nobody's seen.
นัด
Luckily, precious I have been.
สวัสดีครับ I am Memory Sek Fishing ขอขอบพระคุณครับ
You see, behind my veil, I'm a queen. I have a body that nobody's seen. Luckily, precious I have been. Indahku hanyalah miliknya, indahku.